สเต็ปการแต่งคันนี้นะครับรถพี่แม็กนะฮะโหลดหน้าหนึ่งครึ่งหลังสองนะครับลูกค้าต้องการรถที่มีความสูงนิดนึงนะฮะทรงลุง ปกติแล้วโหลดสเปคเนี้ยมันจะอยู่ที่หน้าหนึ่งหลังสองแต่พอดีว่าลูกค้าไม่อยากให้หน้าเชิดนะครับก็เลยให้กดลงมาอีกครึ่งนิ้วเป็นหน้าหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับก็ได้ทรงที่หล่อสวยนะครับพร้อมใช้งานบรรทุกได้นะฮะคันนี้ประมาณ สี่ห้าร้อย โลนี่บรรทุกสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชม detail การแต่งคันนี้บอกเลยว่าสุดจริงๆสวยมากสำหรับการจัด fitment ด้านหลังนะครับโหลดลงมาสองนิ้วด้วยวิธีการย้ายแหนบนะครับเราทำการถอดแหนบออกมานะครับแล้วก็นำแหนบสองแผ่นบนเนี่ยนะครับไปรีดนะครับเพื่อให้รถเนี่ยนะครับได้ความสูงที่เราต้องการนะฮะแล้วก็เพื่อไล่ให้แหนบเนี่ยนะครับมันนุ่มนวลด้วยเวลาขับแล้วจะไม่แข็งนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการไล่แหนบแบบนุ่มๆเลยนะฮะรับประกันได้ว่าออกจากเราเป็นยังไม่แข็งแน่นอนนะฮะแล้วก็แหนบแผ่นล่างนะครับหรือแผ่นบรรทุกเนี่ยนะครับเราจะมีการเปิดแหนบประมาณหนึ่งนิ้วเพื่อให้รถเนี่ยนะฮะมันมีระยะนะครับระยะของการให้ตัวได้นะครับรถมันก็จะทำให้หนึบขึ้นนั่นเองเนาะก็ขึ้นอยู่กับ step ว่าลูกค้าอยากได้ความแข็งประมาณเท่าไหร่ความนุ่มนวลประมาณเท่าไหร่นะครับหรือว่าความหนึบเท่าไหร่สามารถเลือกได้ด้วยนะฮะว่าต้องการที่จะ บรรทุกอะไรบ้างเนี้ยนะครับก็ปรึกษากับพี่บีก่อนที่จะมาจัดส่งกันแบบนี้นะฮะหลังจากที่ไล่แหนบเสร็จแล้วนะครับเราก็ นำแหนบนะครับเข้าไปติดตั้งนะครับพร้อมกับใส่ตัวกล่องโหลดเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะฮะเหล็กแข็งแรงทนทานนะครับพร้อมกับรัดเข้ากับชุดสาแหลกนะฮะแล้วก็ประกบเข้ากับตัวแป้นย้ายแหนบตัวเตี้ยนะครับซึ่งเป็นแป้นตัวเตี้ยที่มันจะทำให้การทำงานของโช้คเนี่ยนะครับสมรรถนะของโช้คเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยทำงานได้ดีแล้วก็ได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพราะว่ารถเราเป็นรถย้ายแหนบจากข้างบนเพลาลงมาใต้เพลาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้แป้นย้ายแหนบตัวเตี้ยถ้าเราใช้แป้นตัวเดิมเนี่ยนะครับจะทำให้การทำงานของโช้คเนี่ยนะครับไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะหรืออาจทำให้รถเนี่ยสึกสอสึกหรอได้เร็วด้วยนะครับ มาต่อกันที่การตั้งองศาเพลานะครับเพื่อให้รถเนี่ยนะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ลดการสึกหรอที่จะตามมาตามมาในภายหลังนะฮะเพราะว่ารถเราเนี่ยถ้าไม่ตั้งองศาเพลาหรือว่าองศาเฟืองท้ายเนี่ยนะครับผลเสียที่จะได้คือการขับขี่ที่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับคือขับขี่ไม่ดีนั่นเองแล้วก็แล้วก็ตามมาในเรื่องของการสึกหรอของช่วงล่างที่เร็วขึ้นนะครับ ทำให้รถเนี่ยสั่นกระพือได้นะครับเนาะจุดนี้เนาะเราก็ต้องมีการตั้งระยะเพลาวัดองศาเพลานะครับด้วย ระดับน้ำนะฮะหรือเป็นเครื่องดิจิตอลก็ได้นะครับ ตามสูตรของทางร้านเรานะฮะแล้วก็ในส่วนของล้อเนี่ยนะครับจะมีการวัด องศาล้อด้วยนะครับ ไม่ให้ล้อเนี่ยนะครับมันเดินหน้าหรือมันถอยหลังนะครับ เพราะว่ารถอีซูซุเนี่ยเวลาโหลดหลังลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับล้อเนี่ยมันจะเดินไปข้างหน้าแล้วมันจะทำให้รถเนี่ยทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะหรือสั่นกระพือแล้วก็ตามมาในเรื่องของการสึกหรอช่วงล่างที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตั้งนะครับระยะล้อนะครับล้อซ้ายล้อขวาเนี่ยนะครับไม่ให้มันยื่นออกมาจากนอกของตัวรถมากเกินไปนะครับ คือล้อเนี่ยมันจะยื่นเท่าๆกันนะครับเราจะมีการวัดระยะตามสูตร step ของเรานะครับรถที่ทำออกมาเนี่ยนะครับสมรรถนะจะสูงแล้วก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็การสึกหรอเนี่ยน้อยลงด้วยครับตามสูตรของทางร้านเราเนาะครับแล้วก็มาต่อด้วยโช้คนะครับที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าก็จะเป็นโช้ค Profender Jumbo นะครับซึ่งจะเข้ากับสูตรดัดแหนบของเราพอดีนะครับทำออกมาแล้วทำให้รถนุ่ม แล้วก็หนึบนะครับเข้าโค้งร้อยสี่ร้อยห้านี่เอาอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็จัมป์คอสะพานเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะฮะประมาณในเรื่องของตัว แก้วองศานะฮะของเพลาไม่ให้เพลางัดเพลายันเพลาตกลงช้างที่เราทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยมาต่อที่การจัด fitment ด้านหน้านะครับก็มีการเปลี่ยนโช้ค Profender นะครับข้างหน้าเนาะโหลดลงมาหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับด้วย strut ปรับเกลียวนะครับใส่ตัวแก้วล้อแบะนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี ซึ่งเป็นเหล็กที่เราสั่งผลิตขึ้นมาเองนะครับจะทำให้เหล็กเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่าเหล็กธรรมดาทั่วไปนะครับเพื่อแก้ไม่ให้ล้อแบะนะครับถ้าล้อแบะแล้วเนี่ยยางจะกินในนะครับมีการปรับมุม camber ให้ใหม่นะครับเพื่อความชัวร์ในเรื่องของว่ายางจะไม่กินในนะครับทำรถของเราแล้วยางไม่กินในแน่นอนนะครับมาต่อที่ตัวลูกหมากโค้งนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกหมากตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับระยะได้นะครับเวลาขับแล้วน่าจะไม่ไวนะครับพวงมาลัยคุมง่ายเวลาเข้ายูเทิร์นแล้วเนี่ยรถเนี่ยนะครับคืนศูนย์ได้เร็วนะฮะแล้วก็เวลาวิ่งบนถนนขรุขระนะครับพวงมาลัยจะไม่ดึงนะฮะมาต่อที่ตัวล้อนะครับเป็นตัวล้อเคลิซิ่งนะครับเป็นล้อ Performing นะฮะตัวนี้เนี่ยล้อจะมีความแข็งเหนียวแล้วก็ทนด้วยนะครับสีดำเงาหยอดแดงออฟเซ็ตนะครับหน้ากว้างเก้านิ้วนะครับออฟศูนย์ไม่ล้นนะครับรัดเข้ากับยางโคตรนุ่มนะครับของ เลนโซ่นะครับตัวนี้เป็นยางเลนโซ่ลายฟีนิกนะครับเบอร์สองห้าหกสิบนะฮะ treadwear สี่ร้อยยี่สิบรับประกันได้เลยว่า ใช้งานยาวนานแน่นอนนะครับยางตัวนี้บอกเลยว่าโคตรนิ่มหลังจากที่เราจัด fitment เสร็จแล้วนะครับก็มีการนำรถลงมานะครับวัดระยะความสูงความเตี้ยใหม่นะครับเพื่อให้ได้ความสูงความเตี้ยตามที่เราต้องการนะครับหน้าหนึ่งครึ่งหลังสองนะครับก่อนที่จะนำรถเข้าไปตั้งศูนย์นะครับเพื่อความชัวร์รถวิ่งตรงนะฮะแล้วก็นำรถไปทดสอบ test ขับที่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าคันนี้นะครับจ้ำคอสะพานเอาอยู่นะครับเข้าโค้งร้อยสี่ร้อยห้าเอาอยู่แน่นอนเพื่อความชัวร์นะครับว่าลูกค้านำไปใช้แล้วไม่แข็งไม่กระด้างแน่นอนนะครับจะมีแต่ความนุ่มหนึบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าทำอย่างดีนะครับคันนี้โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับแบบสีงวดนะครับใครสนใจก็ทักทายเข้ามาเนาะนะครับทางเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก ห้าวันนี้พี่เบียร์พี่บีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ